ม,มือสูงคาลิเทลค่ะปากไปเศร้าสองในค,ะนะนนคะะณะอันในคาก็มไปไล่ลู่ด้วยเพราะคณะเป็นกำลันตัด้ดโซนราคาคะ่ะพี่นออ้องขาก็ด้วยจมขาคณะตอนในในเด็กก็ี่เป็นตอนฝึกลูกด้วคขาเต็มโฮมตัวมันยาวสังเสวะปีนออ้องขาอ่าไปไล่เห็นเงามันมาในก็แค่นต่อกว่าเห็นเงาหนึ่งถึงมาอถึงตอนปากไปลนะายในขนาดเนาะอ๋อค่ะแต่จมกันค่ะเนาะแม่ขาเอาค่าเช่าที่ ไปให้ตาสาไหนคบวนะ่าเนาะตาสาไม่เอาตาสามีน้ำใจแม่ดูพ่อขี่ม้าในไร่เมื่อเช้านี้ตาเล่าว่าอาชูใจคือน้าแท้แท้ที่ท่าน้ำมีศาลายโยเยขาเก เราไม่รู้ว่าเธอชื่อแซ่อะไรแม่ใช้แม่ใช้นาะไปซื้อท่อน้ำสีฟ้าท่อเก่ามีรูน้ำรั่วใช้ไม่ได้ ปู่ย่าว่าจะมาหาเราที่นี่แต่ว่าจะมาช้ามาเวลาค่ำค่ำให้เราทำพระหละรอท่าไว้เมื่อเช้านี้อันนี้เป็นฝึกอ่านเรื่องต่อไปไนคะ,นะฝึกอ่านเรื่องต่อไปนี้ในบังว่าได้ก็10อ่านกว่าได้นะครับ เมื่อเช้านี้ตาเข้าป่าไปหาไม้มาทำรวัวตาเล่าว่าเจองูดุในป่าตาเงือไไม้เทา้าสู้ไล่งูไปงูขูฟ่ฟอๆใส่ตาเล่าให้นะ้านะ้าไม่เชื่อ หาว่าตาโมและท้าให้ตาพาไปดูตาว่ามีแนะแท้มีแน่แท้ไม่รอช้าพาหนาไปล่างูที่ว่าในป่าไหนคะเนาอเอาค่ะบ้าดนไหนเข้าขามาด้วยตีปองคะอะ่ะนาอแม่ค้าปงว่าเป็นแม่ก,ก้าค่ะแม่ก,ก้าคะะ่ะนาะ คนขายโคคนก้นกาค,คนขายกะแม่ค้าเอาค่าเช่าที่ไปให้ตาสาแม่กาก็ในเอากาขาดตีอยู่กาขาดตีกว่าบันตาสากับบันพ่อเท้าสาในครับวนะ่าเนาะตาสาไม่เอาตาสามีน้ำใจตาสามเอาตาสานี่มีน้ำใจในครับวนะ่าแม่ดูพ่อขี่มา้าแม่ด้วยปอขี่มา้าในไร่บอกว่าในไฮในสน เมื่อเช้านี้บอกว่าเมื่อเจ้าหนายเมื่อเจ้าหน่ายเมื่อ้วยปอขีมาในไฮในสนตาเล่าว่าปอเทาลาดว่าปอเทาใครเคลื่อนว่าใครเหนว่าอาชูใจอาจึงมันหัาชูใจคณะชูใจคณะอาชูใจคือบอกว่าคือในบอกว่าหน้าแท้แท้บอกว่าเป็นหน้าเต้ในี่ครับว่าเนาะปอเทาลาดว่าอาชูใจในเป็นหน้าเต้ในี่ครับว่า เป็นหน้าได้แด่ของมันนั่นค่ะเนาะที่ท่าน้ําติตานั่นมีศาลาโยเยขาเกมีศาลาเก่าเก่ามันม้วนโยเยเนี่ยผมว่ามันแค่พังแค่กวยเมื่อเราค่ะขาเกยเนี่ยขามันเกิงเกลงไว้ศาลาหลังหนึ่ง,ม,งๆๆมันแค่เกิงแค่เก้งเมื่อเรามันบอกแค่เลี้ยวนั่นค่ะเนาะแค่ว่าแล้ก็เก่าแก่านะค่ะค่ะเราไม่รู้ว่าเธอชื่อแท้อะไรหอมหัวจูซูจูซูวาหือในขณะเนาะแค่ะนะว่าเท่านั้นเองครับ แม่ใช้น้าไปซื้อท่อน้ำสีฟ้าแม่เจ้าหน้ากว่าซื้อตอนน้ำสีสีสอมสีฟ้าสีต้องฟ้านคะครับท่อเก่ามีรูน้ำรั่วตอตอนน้ำเก่านั่นมันมีหูอย่าก็น้ำโฮ้ใช้ไม่ได้เจ้าอําไรปู่ย่าว่าจะมาหาเราที่นี่ปทปูย่าเนี่ยบนปทาไม่เทาไว้หนึ่งก็ ปู่ย่าตายายเหมือนกันนะปอเทาเมเทววาจะมาหาเราที่นี่เตมาหาเฮาที่ไหนแต่ว่าจะมาช้าไปกว่าเตมาตกลื้นมามาเวลาค่ำๆเตมาขยำคำคำ,ำให้เราทำผ้าโล่รอท่าเอาไว้ให้เขาเฮ็ดพักผ้าโล่เนี่ยบอกว่าเป็นพักอันหวานหวานเจ้มๆนี่ยมันเช่นไข่ผ้าโล่เนี่ย,ย,พ,ยพี่น้องขอยำกินกันเนาะไข่ผ้าโร่บูผ้าโล่จ้าไหนกันนะให้เฮ็ดพักนั้นเปิดเลยครับอ่ะ เมื่อเช้านี้บอกว่าเมื่อเจ้านายตาเข้าไปเอ่อตาเข้าป่าไปหาไม้มาปอเท้ากว่าที่เนื้อป่าก็หาไม้มาทำรัว้วตาดิีเฮดโขตาเล่าว่าป่าเท้ารัตว่าเจองูดูในป่ากับทบเสืองูหายในป่าตาเงือ้อไม้เท้าไม้เท้าสู้ไล่งูไปบอกว่า ปลาเท้าในเอาควันเตาเหีเ่ยวของงาเสืองูหรืองูกว่างูขู่ฟอฟอใส่งูในเดี๋ยวเรียกว่ามันมันค้างใส่มันอ่ะ,ง,ะงูเหมือเช่งูเห่าในแต่ยนินเสียงมันจะน่ะฟูฟอฟอ,ฟอใช่ไหนกับเสียงงูขู่ฟอฟอ,ฟอใส่นี่ครับเนาะตาเล่าให้นา้าปลาเท้ามากใครในหน้าน้าไม่เชื่อบอกว่าน้าเขาอัมยุมหาว่าตาโม่บอกว่า เออหน้าเน่นนาว่าหาว่าในบอกว่าแน่ว่าแน่ว่าปอเทาแปดปอเทาี้เลนปอเทาลาลิัาและท้าให้ตาพาไปดูทา้าเนี่ยบอกว่าตามันยกอตาให้ปอเทาในกวาส่งมันให้ด้วยนี่ครับว่าตาว่ามีแน่แท้ปอเทาลาว่ามิเตออมิแนนว่าฉันนึกันเน่นา,นาแน่แท้เนี่ยะไม่รอช้ามันก่อนอาเปอหึองกาหือ พาณาไปล่างูที่ว่าในป่ามันก็โจหน้ากว่าลืบงูที่เนื้อป่านะครับว่าก็ในค่ะเนื้อเลือดในได้ก็ปองว่าได้ก็พอเท่าในกว่าหางูกับหางงูนั่นขนาดเนาะเดี๋ยวก็นางหำยุ่มกันไอ้พอเท่าในก็ห้องเอานางก่อนด้วยกับลืบงูนี่นั่นเองค่ะเอาค่าสั่งเสว่าปีน้องคาไใจ์เรดไปเห้ดิ๊กไทยอยู่ในได้ก็อาคาได้ก็คัดเจอเฮ็ดมาอาแป๊บหนึ่งเดือดถึงปั๊บสามทีเดียมันมีต่อถึงปั๊บสี่ สั่งซื้ว่าใครเลืยกเฮดดอร์ถึงปัปปสี่เนี่ยก็ขาดได้ขาดเจอ head. Head. เฮดดอรเฮดกว่า่อาพ้อยาวนั่นันาะเนาะอันนี้ก็ย้่นแห้งเจออย่านำค่ะอย่าไปลืมคอมเมนต์มาเลยอย่าไปลืมกดไลค์ก็แชร์ติดตามเฟซบุ๊กยูทูปวันออฟสไมล์ค่ะไวค้คะนะเมือสงครา